นี่ครับแม่ค้าตัวน้อยของเรานะครับเนี่ยของอำเภอแม่ออนนะครับ
เล่ตลาด
นี่
ครับว่า สนใจอยากดูอยากดู
ครับ
โชว์สุดอลังการครับ
เกิด เกิดมาก็อยู่กับสินค้าโอท็อปแล้วนะครับเด็กคนนี้นะอีจอยก็เป็น
นี้ก็เข้าไปกันเลย
กลุ่มผู้ผลิต
เอาวิ่งเหลืออีกสามใบครับ
โอท็อปนะฮะ
สามใบครับใครสนใจนะครับเข้ามาได้เลยนะครับ
เด่นแม่ออน
เหลือสองแล้วครับ
ติดกับ มารีแบล็ก อันนี้เบอร์โทรนะครับ
ทางนักได้นะครับ โอเคครับไม่ไม่ใช่ใช่เลย
นี่ฮะไม่แพงนะครับนะครับ กระเป๋านี้ก็แปดสิบบาทเองนะครับ อันนี้ ที่ซื้อสวนจตุจักรนี่ใช่ที่นี่ผลิตหมดเลยนะครับ
ไปเลยครับ
ข้างล่างนี่อันใหญ่หน่อยก็ร้อยเจ็ดสิบ
ของเรานะครับไปเลยตัวแรก
นี่ก็เจ็ดสิบบาทเองนะครับเนี่ยกระเป๋าที่อะไรก็ยี่สิบบาท
ตัวแรกของรอบที่สอง วางครับ
ห้าบาท
วาง
พวงกุญแจก็
ใคร
ยี่สิบบาท
จับได้นะครับ
รองเท้า
เดี๋ยวที่เดี๋ยวให้พี่ๆสนุก
รองเท้าสวยๆนี่ก็ห้าสิบ
มาตัวที่สองครับ
ถ้าธรรมดานี่ยี่สิบบาท
มาเริ่มที่สองตัวสามร้อย สองตัวสามร้อยครับ
พวงกุญแจยี่สิบบาท
ครับนกหงส์หยกครับ
แม่อ่อนนะครับแม่อ่อน
นกหงส์หยกครับ
ส่งเมืองนอกด้วยนะครับนี่
ตัวที่สี่ครับอูรังอุตังครับอูรัง
นี่ครับมีคนมาแอบถ่าย ของเราด้วยนะครับ
อ้าวสี่ตัวนี้ใครมีครบหมดมีไหม
ถ่ายขบวนของเราด้วย
ครบสี่ตัวเลย
มีมียี่สิบบาทนะครับเอามาหลายคันแล้ว
มีไหม ครบสี่ตัว
ไม่ดีครับนี่ครับ อยู่ใกล้ๆสวนสัตว์
ครับ ดีนะดีสามนะครับ
เด่นแม่ออนนะครับนี่เขากำนันวันชัย กำนันดีเด่นประจำปีของ เรามานะครับ มาเยี่ยมร้านแม่ออน
ด้านในเลยครับ ด้านนี้ครับรถแล้วแบบนี้ไม่มี
ขายดีครับขายดี
สินค้าดีมีคุณภาพนะครับพิเศษสุดๆนะครับ
ทีมของ <laughs> กำนันวันชัยตำบลสากรนะครับ อันนี้มันมืดหน่อยนะครับอันนี้ครับมาแล้วครับนี่ครับ กระโจมกับลูกคาวบอยนี่ก็ ใช่ที่ไหนนะครับคาวบอยแม่ออนนะครับ อ่าใส่เสื้อลายแล้วครับรอเสื้อลายแล้วครับ ตอนนี้ก็ ชุมนุมคาวบอยของ แม่ออนมาแล้วนะครับเนี่ย อะไรนะฮะ วันนี้ไม่ได้มาครับพอดี
Yellow, almost happened. West Virginia, Blue Mountain, Shenandoah River.
Yahoo!